มามิขาวันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุก
เล่าให้คุณแม่ฟังซิได้ทำอะไรบ้าง
มันไม่เสร็จแล้วมันไม่ได้นอนหลับด้วย
นอนหลับด้วยเหรอวันนี้ เก่งจังเลยแล้วกินข้าวหมดไหมคะ
หมด
กินข้าวกับอะไร
ก็ไม่อยู่
อ้าวจำไม่ได้แล้วของหวานนะจำได้ไหม
แล้วอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่นมปัง
กินนมหมดหรือเปล่า
ปังน้ำแดงสุดเลย
ขนมปังน้ำแดง
หมด แล้วมันมีต้าทิ้งขนมปังลงไปแล้วก็มันมีเดี๋ยวตะวันตามเข้าไป
ไหนกินนมหมดหรือเปล่าคะ ไหนมีกี่ดาวคะวันนี้ กี่ดาวสามดาวอีกแล้ว
ขาดาว
ไหนวันนี้มามิบอกแม่จะเอาสี่ดาวไม่ใช่เหรอ
ดุมดุม
<laughs> แล้ววันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างคะ คุณครูให้ทำอะไรบ้าง
ดุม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  ไปแล้ว
ไม่เอา เล่าให้คุณแม่ฟังก่อน
มีพื้นที่เปเปอร์
คุณครูให้ทำอะไร วาดรูประบายสีไหม ต่อต่อไหม
ไม่ได้อยู่
ร้องเพลงหรือเปล่า
โตโต
อ่า มามิถ้าไม่คุยนะ แม่ไม่ให้เล่นกับน้องเลย
คุณครูไม่ได้ปิดแม่ชื่อเป็นเป็นโตโต้อ่ะ
อ๋ออันนี้ใคร มามีแย่งผ้าห่มใคร
มามิแย่งผ้าห่มใครคะ
พิมพ์
ทำไมไปแย่งผ้าห่มเขาพิมพ์อ่ะ
ไม่ไม่ยืมใช้
ไม่ใช่
ไม่ได้หรอก ของมามิก็มีของมามิลายจุดไง ที่แม่ให้ไปไง แล้วของของเพื่อนอ่ะ มันเป็นยังไง ของพิมพ์มันเป็นยังไง
ไม่ มามีแค่ยืมใช้นะ
ยืมใช้ไม่ได้ ทุกคนเขาก็ต้องมีเป็นของตัวเองนั่นมามิยืมเขาใช้
พิมพ์เขาแบ่งให้ใช่ไหม
แล้วเขาจะอะไรใช้อ่ะ
ไม่ มันจะแบ่งให้นะไม่ชอบนะไม่ชอบของพิมพ์น่ะ
ของพิมพ์เป็นรูปอะไรคะ
ทูแบร์
อ๋อ
มามิอยากได้ภูแบร์เหรอ
ใช่
แล้ว
ผ้าห่มผมพิมพ์เหมือนกัน
แล้วมามีนอนหลับเลยป่ะ หลับเลย
อ๋อ พิมพ์เขาแบ่งให้ได้ภูแบร์มาแล้วหลับเลยเหรอ
ใช่
ทำยังไงล่ะเนี่ยฮะ
เออ
แล้วมันก็เก็บผ้าห่มของพิมพ์
แล้วมามิเอาของมามิไปให้พิมพ์ป่ะ เอาแลกกันสิคะ ได้ไหม เอาให้มามิเขาให้พิมพ์ เอาของมามิให้พิมพ์ห่ม แล้วมามิก็เอาของพิมพ์มาห่มได้เปล่า ได้ไหม วันหลัง
พิมพ์เป็นผู้หญิงผู้ชาย
พิซซ่า
เอ้า
ผู้ชาย
พิมพ์เป็นผู้ชายเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ชอบแย่งของของผู้ชายอ่ะ <laughs> ฮะ
พิมพ์เขาเอามาให้
เหรอ แล้วมามิอยากได้ผ้าห่มของใครอีก ของใครสวยที่สุด
พิมพ์
ของมามิไม่สวยเหรอคะ ลายจุดอ่ะ แล้วหนูเอาสีชมพูไปไหม
ไม่อยาก
เอาเปล่า เอาสีชมพูไปไหมอันเนี้ย
ขึ้นได้เหรอ
หรือจะเอาเจ้าหญิงไป
เจ้าหญิงไม่
เออเดี๋ยวคุณแม่ซักให้มาตรงนี้ก่อน ยังคุยไม่จบเลย จะเล่นกับน้องไหม
จะเล่น
จะเล่นแล้วก็คุยกับคุณแม่ก่อนสิ ได้หรือเปล่า อ่า โบกมือบ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ I love you ทำยังไงคะ วันนี้ใครแย่งผ้าห่มพิมพ์
มามิ
แย่งหรือว่าขอยืม
ขอยืม
วันพรุ่งนี้จะขอยืมอีกไหม
มาเดียวทิกเกอร์
แล้ว
ผ้าห่มทิกเกอร์
แม่จะไปซื้อที่ไหนนะเนี่ยฮะ
ที่จังดุน
มีเหรอคะ
ไม่
<laughs>